เล่นตกทรายตัวเองทุกคนเลย
แต่ทางเดียวมันบ่ได้มันนำมือ เอาไปจับ
เร็วเข้าห้องน้ำจัดการเร็ว นั่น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 โอ้ยจะเล่นกับเบาะทรายได้ไงฮะ เอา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  เอา ทำอะไรทำอะไรหื ทำอะไรหื อุ้ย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  มาแล้วจะไปเล่นอะไรนี่เบาะทรายนะไปเยี่ยวไปถ่ายแล้วก็ไปเล่นกินอะไรไม่เอาไม่เอา ไม่เอาห้ามกินกินอะไรหื ไม่เอา มาเร็ว มาเร็ว มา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 ออกมาลูกออกมา อย่าเล่นลูกอย่าเล่นอย่าเล่นอันนี้มานี่
แล้วทางนั้น โต๊ะไปนะแม่ โต๊ะไป ไปแล้วนะแม่ โต๊ะนะแม่เตอค่ะ
คุณยายช่วยลุ้นแล้วพาสุขไม่มีเพื่อนเล่นอ้าวยายมาเป็นเพื่อนเล่นของพาสุขหน่อย
แล้วก็โต๊ะกันไปไปเลยไป
มาเป็นเพื่อนเล่นของพาสุขหน่อยพาสุขไม่มีเพื่อนเล่น เล่นตัวเดียวก็เป็น
เออ
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้
ไปไหนละไปละค่ะทุกคนอันนี้ก็พามาดูแค่นี้ค่ะ มาดูพาสุข เริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะทุกคน